สวัสดีครับ นี่ มาดูไอ้ฟอริดาด่าง แต่ ต้นนี้ไม่ด่าง อันนี้จะเป็นเผือกแล้วเผือกขาว เมื่อวานนี่ลมพัด หักไปสักต้นหนึ่งไอ้มีลูก กำลัง จะแก่นั่นนะรอยตัดตัดทิ้งอ่ะลูก หกหวี ลูกใหญ่ยาวเหมือนกล้วยหอมเราเนี่ย เนื้อ รสชาติอร่อย เหนียว นะข้างในมีอีกหน่อหนึ่ง ต้นใหญ่อีกหน่อหนึ่ง มันมีอยู่หกหน่อหรือไงเนี่ย แล้วก็ด้านหลังอีก ปลูกไว้ประดับสวน มันสวยดี แล้วก็ไอ้ลูกมันอร่อยด้วย แต่ก่อนอันลือลั่นสนั่นเมือง ตอนนี้ปลูกไว้กินลูก ไอ้เผือกแต่ไม่โตดอกเผือกเนี่ย เดี๋ยวก็ตาย อันนี้กล้วยผาด่าง ด่างป่า